เวลาผมนี่กินของแซ่บๆนะซื้อมาเฮ็ดถ่ายคลิป กินฮอด <coughs> กินฮอดเลา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้มาแซ่บมหาศาลกับปังปอน Channel
ปังปอน Channel มื้อนี้ได้เมนูหยังน้องไอ้จ๊ะ
ยำหอยนางรมจ้า
ยำหอยนางรมครับผมได้มาโตใหญ่ๆใหญ่พอดีนะบ่น้อยแฮงกะเต็มคำเนาะอวบๆเลยพร้อมผักเครื่องเคียงพริกกระเทียมซอย
ใช่
หอมเจียว
มีหอมเจียวจ้ะ
ผักขาดบ่ได้ก็คือยอดกฐินครับผมแล้วก็บวกกับผักอื่นๆแหน่เฮ็ดเองแซ่บๆเปรี้ยวหอมบักนาวขึ้นมาเลยครับพี่น้องเฮ็ดเองแซ่บเองนะครับพี่น้องครับมาครับมาแซ่บๆกันเลยบ่เว้าหลายครับผมหิวแล้ว
กระถินจ้ะ มาจ้าแซ่บๆจ้า
เมนูกับแกล้มแต่บ่มี <laughs> อันนั้นเอาจัดโหลดคำแรกคำนี้ไง
อวบๆพอดีคำจ้าตอนนี้
มาเด้อครับผมแซ่บๆกัน พี่หนุ่ยพี่เบียร์บิ๊กตั้มครอบครัวของผม
อืม มาเด้อจ้ะ
เด้อครับคุณแม่โอ้ยอืมอืมอืมเมนูนี่เป็นเมนูที่มัก เป็นเมนูที่แม่ผมมักแล้วก็ลุงผมนะครับลุงเสือผมมีโอกาสจะไปเฮ็ดให้เพิ่นกินอยู่นะครับอืมอืม
กินกับยอดกระถินนี่หวานปานหยังจ้ะ อืม
ล้างให้สะอาดนะครับหอยแช่โซดานะครับผมเฮ็ดจั่งใดบ่ให้ย่ำให้มันเป็นเงือกแซ่บเลยครับพี่น้องสีงามอือหือ
อืม
อืม
ถึงไม่มีน้ำลำไยก็แซ่บได้คือกันเด้อจ้า
อืมกระเทียมยอดอืมเป็นรสชาติที่คุ้นเคย ยำสดๆบ่ได้ตีน้ำยำไว้ คนได้กินฝีมือของปอนนี่บ่ต่ำกว่าพันกว่าหมื่นคนนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดร้านกับข้าวมาหลายในครัวอืมอืมขอโทษค่ะขอที
เอาเลยค่ะ
อืมอืมมีกระเทียมสุดจำกันครับผมอืม
อืม แซ่บมาก
<laughs> จะมหาศาลเป็นเมนูที่แบบว่า ถ้าไปร้านอาหารนี่ต้องมีอยู่โต๊ะยำหอยนางรมเป็นอะไรที่อร่อย ใครยำก็อร่อย
แม่นจ้ะ
ปอนคือกันเวลาไปนั่งกินตามร้านอาหารต้องสั่งแซ่บครับผมพี่น้องมัก
เป็นเมนูประจำโต๊ะเนาะ
ซอยพริกซอยกระเทียมใส่ หอมแดง ตะไคร้ อืม หอม หอมเจียวบ่ต้องเอาไปใส่ผสมครับ มันสิบ่กรอบ
กินแยกอร่อยเนาะ <laughs> แต่ก็แล้วก็ เอ้ย แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะ บางคนก็เอาไปใส่กันนะ
แนะนำซื่อ <laughs> ส่วนมากตามร้านอาหารสังเกตเบิ่งโลด เขาสิโรยหน้ามาให้ อืม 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 หอมเจียวหมดค่ะ
ฮะ
เติมหน่อย เติมหน่อย <laughs> อืม อืม
อืม แซ่บมาก
กินอิหยังก็ของแซ่บๆกับคนหูใจนี่ มันแฮ่งแซ่บนะครับพี่น้อง แฮ่งกินกับภรรยานี่ บ่ บ่ต้องห่วงนะครับ แซ่บเกินร้อย <laughs> หวานในจอนอกจอฆ่ากัน <laughs> หยอกหยอกครับ อืม ครับ อืม โอ้ อร่อยเนาะ ตัวอวบๆ
มันเหนียว
เออมันเป็นหยัง เออ อืม เฮ็ดใส่ถาดเนี่ย ทำกินร้านอาหารอยู่สี่จาน เนื้อแน่นๆเน้นๆ บอกเลย ตัวอวบนะครับใหญ่นะครับผม อวบนี่ อืม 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 อร่อยมาก อืม
เต็มปากเต็มคำ
อืม บ่หลุดเนาะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็บ่ได้กลับบ้านไปหาพ่อจักเทื่อ พ่อกับลุงผมนั่นล่ะครับ โทรศัพท์ผมก็ตาย <laughs> มันตกแตก แต่คราวแต่กี้ปอนเฮ็ดงาน เป็นเงินเดือนปอนก็ไปดูนะครับผม ไปอาทิตย์ละเทื่อแต่กี้ สองอาทิตย์เทื่อหนึ่งไปหาพ่อไปหาลุง พอมาเฮ็ด YouTube ปึ๊บอะ บ่ทันได้ไปหา มันยากหลายอย่าง มีโอกาสสิไปเล่นนำเพิ่นอยู่ อืม โอ้แซ่บพี่น้อง คือผมเวลาผมนี่กินของแซ่บๆนะซื้อมาเฮ็ดถ่ายคลิป คิดฮอด <coughs> คิดฮอดเลา ว่าเพิ่นนี่สิ พ่อกับแม่ผมนี่สิมักให้ผมเฮ็ดให้กิน มัก เดี๋ยวเวลากินหยังกับผมนี่เพิ่นกินแซ่บตั่ว <laughs> เว้ามาน้ำตาสิไหล <laughs> เว้านัวหัวม่วนนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวว่างหั้นล่ะจ้ะ จั่งสิได้พากันไปหา
อยู่บ้านน้องไอปอนก็ดูแลคุณยายน้องไอ เพิ่นอยากกินหยังก็เฮ็ดให้เพิ่นกิน ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้ขอหยังหลาย สัมภาษณ์ในบ้าน อืม อืม แซ่บพี่น้อง อู้หลายเติมนะครับปอนเห็ด เมนูนั่นต้อง นั่งชิวๆเนาะ
แม่นจ้ะ
บรรยากาศ น้ำเหลืองๆตั้งในจะบาท
น้ำลำไย
อืม เบิดเลยพี่น้อง เอ้าอีกจะคำ ส่งท้ายพี่น้อง อืม แซ่บๆน้ำปังปอนด์ Channel เด้อครับพี่น้องครับผม อืม อืม น้ำเลยครับ แบบมหาศาล ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปอนกับน้องไอเอาความแซ่บความนัว หอมๆบักนาวย่ำแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องครับครับพี่น้องมาคลิปนี้ปอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์ Channel เนี่ยเด้อครับพี่น้องครับผม วันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า